สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเช็คความรู้สึกของคนที่เรารักกันค่ะว่าช่วงนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างไปดูกันเลยค่ะ พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่พลังงานของท่านใดท่านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้า ตอนนี้นะคะความรู้สึกของคนที่คุณรักเนี่ยมองว่าเหมือนกับว่าเขากำลังรู้สึกเหนื่อยนะเหมือนเขากำลังต่อสู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือความรู้สึกอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูไพ่กันต่อเลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ไพ่ใบนี้ออกมา มองว่า ตอนนี้ คนที่คุณรักอะค่ะเขาค่อนข้างมีความรู้สึก เศร้าใจเสียใจผิดหวังนะ กับสิ่งที่คุณทั้งสองคนเนี่ยมีปัญหากัน นะคะรู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยน่าจะมีปัญหากันในบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้ความรู้สึกของเขาตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกผิดหวังเสียใจที่ว่าทำไมล่ะที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะทำดีกับคุณมามากมายเหลือเกินนะคะทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเขาบ้างทำไมคุณถึง ไม่เห็นใจเขาบ้างทำไมคุณถึงไม่มองเห็นถึงความดีของเขาบ้างนะคะเพราะฉะนั้นนะคือพลังงานนี้ค่ะสามารถที่จะสลับกันได้ซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองที่คุณรู้สึกแบบนี้แต่โดยหัวข้อหลักแรนดอมของเราในวันนี้ค่ะมันเป็นเรื่องพลังงานความรู้สึกของคนที่เรารักเพราะฉะนั้น แม่หมอมองว่ายังไงก็ตามนะคะอาจจะลองไปพูดคุยกับคนที่เรารักกันดูถ้าคุณกำลังมีปัญหากันนะหรือเพิ่งทะเลาะกันมานะคะอาจจะหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกนะคะเพราะว่าถ้าใช้อารมณ์ความรู้สึกนำเนี่ยมันจะทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยยิ่งมีปัญหาขัดแย้งกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะให้พยายามใช้เหตุผลในการพูดคุยกันทั้งคู่นะแล้วมองว่าเดี๋ยวอะไรอะไรก็จะดีขึ้นนะคะแต่ถ้า คุณสองคนไม่ได้ทะเลาะกันหรือไม่ได้มีปัญหากันนะคะ มองว่า อาจจะไปเช็คไปคุยกับเขาสักนิดหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกหรือเหนื่อยหรือท้อในเรื่องใดบ้างหรือเปล่านะคะเพราะว่าแม่หมอมองว่าไพ่3ใบนี้ออกมาเนี่ย เขาคงน่าจะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกแย่มากๆนะคะ อาจจะเป็นมาจากในเรื่องของการทำงานก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็ตามลองเช็คความรู้สึกของคนที่เรารักกันดู ตอนนี้เขาน่าจะกำลังทุกข์ใจเครียดมากๆ เราควรที่จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขาและคอยอยู่เคียงข้างเขาในทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าทั้งเขาและคุณนะคะ ยังไงก็ตามแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ และขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้พลังงานนี้นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะรับคำทำนายนี้ไว้ก็สามารถกดรับคำทำนายนี้ได้ แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าไม่โอเคเลยสำหรับคำทำนายนี้ สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ยังไงก็ตามขอแค่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการมาทำคลิปพลังงานต่างๆ ให้กับทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยจ้า